สี่ลัคนาราศี คู่จะหนุนนำ คู่จะนำโชคดี โชคลาภสิ่งที่ดีมาให้ เหมือนกับว่าพอช่วงเนี้ยดาวมันส่งผลดีเนี่ยคู่ก็จะนำโชคดีมาให้ นำเงินนำทองหรือว่าของดีๆหรือลู่ทางอะไรต่างๆที่ดีๆมาให้ นะหรือไม่แน่อาจจะไปเดินเดินตลาดซื้อของกันอยู่ ซื้อกับข้าวอยู่แล้วก็แวะเข้าไปที่แผงลอตเตอรี่คู่หยิบมาให้3ใบ4ใบเอาแม่งถูกเฉยเลย ก็เป็นไปได้เช่นกันในช่วงช่วงนี้สี่ลัคนาราศี ในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วก็ตามมาติดๆด้วยดาว อะไรดาวพุธเป็นเกษตรและมหาอุดนะครับ นะครับนั่นแหละก็จะเป็นสี่ลัคนาราศีที่จะมีโชคดี แต่ชัดเจนที่สุดคือคู่นำโชคดีมาให้ ลัคนาราศีที่หนึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นก็คือชาวลัคนา ราศีอะไร ลัคนาราศีสิงห์นะช่วงเนี้ยอาทิตย์ทับลัคเป็นเกษตราธิบดีแม้จะอยู่ร่วมอังคารคู่ศัตรูกันก็อารมณ์จะหงุดหงิดง่ายหน่อยแต่เล็งไปยังดาวพฤหัสพฤหัสเล็งมายังสิงห์เล็งอาทิตย์คู่มิตรใหญ่ นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นคู่จะนำโชคมาให้ นะฟังให้จบนะฮะคู่จะนำโชคมาให้นำสิ่งดีมาให้ หรือบางครั้งบางทีอาจจะลาภลอยอาจจะไปเดินเดินที่ไหนด้วยกันแล้วเอ้ย หยิบ ลอตเตอรี่ให้เรา 3-4 คู่อับถูกขึ้นมาเฉยๆ เป็นไปได้นะบอกก่อนนะว่าพฤหัสเล็งอาทิตย์นะไม่ธรรมดานะ คู่มิตรใหญ่นะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะโครงกลอนเขาบอกว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครู จันโฉมตรูพุธนงเยา ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาราหูกับเสาเป็นมิตรแก่กัน อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีโชคและดาวพฤหัสมันอยู่ในเรือนคู่ครอง ก็ชัดเจนเข้าไปใหญ่ว่าคู่ครองจะนำโชคดีมาให้ นะฉะนั้นใครลัคนาราศีสิงห์อ่ะช่วงนี้ยังโสดอยู่เนี่ยก็ควรจะต้องรู้บ้างว่าตัวเองต้องทำยังไงเข้าใจไหมลัคนาราศีต่อไปถัดจากลัคนาราศีสิงห์ได้แก่ลัคนาราศี ฮ่าฮ่า ลัคนาราศีกุมครับ ลัคนาราศีกุม แน่นอนที่สุด นะ ลัคนาราศีกุมดาวพฤหัสทับลัคนาอยู่ เป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ดาวพฤหัสมาจากเรือนลาภะคือเรือนลาภและเรือนกดุมภะคือเรือนการเงิน แล้วที่สำคัญคือดาวอาทิตย์ นะครับอยู่ในเรือนเกษตรของตัวเอง นะ ลัคนาราศีกุม คู่จะนำโชคดีมาให้ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบตัวเงิน นะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบตัวเงิน หรือไม่ก็ จะเป็นโชคดีทางโอกาสหรือข้าวของหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือแม้แต่ลาภลอยจากการเสี่ยงโชคก็ได้ กุมจะได้รับสิ่งที่ดีตรงนี้แน่ๆด้วยอิทธิพลของดวงดาวแน่นอน แต่ผมขอติงและเตือนกุมไว้สักนิดหนึ่ง อันนี้ติงและเตือนไว้ตรงๆเลยนะ ชาวกุม นะครับมีใครลัคนากุมบ้างต้องพยายามสื่อสารหรือพูดจากับคู่ครองดีๆพูดดีเป็นสีแก่ปากเพราะอะไรเพราะว่าดาวพุธเนี่ยถึงเป็นเกษตราธิบดีถึงเป็นมหาอุด แต่มันก็ดันหาไปเป็นมรณะ ฉะนั้นชาวกุมจำเป็นต้องพูดจากับคู่ครองดีๆแล้วเดี๋ยวโชคลาภลาภผลที่ดีจะเข้ามา แต่ยังไงก็แล้วแต่มันด้วยกฎเกณฑ์ของดวงดาวเนี่ยมันหนีไม่พ้นหรอกยังไงก็จะต้องได้คู่ที่ดีเข้ามา ได้โชคลาภจากคู่ ลัคนาราศีต่อไปคือ อะไร <laughs> ลัคนาราศี ธนู นะธนู ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ ลัคนาราศีธนูเป็นอีกหนึ่งลัคนาที่คู่จะนำโชคดีโชคลาภสิ่งที่ดีมาให้แล้วธนูก็เป็นอีกหนึ่งลัคนาที่จะต้องพูดกับคู่ดีด้วย เพราะว่าดาวพุธไปลอยกลางฟ้าดาวพุธเป็นเกษตรดาวพุธเป็นมหาอุดแล้วดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานและดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง ทำไมผมต้องพูดดังขนาดนี้วะไม่เข้าใจตัวเองเลยนั่นแหละคู่ก็จะนำซึ่งโชคดีมาให้ นะครับอาจจะในรูปแบบเงินทอง ของมีค่า หรือว่ามีอะไรโอกาสลู่ทางอะไรที่ดีนะ ธนู นะอาจจะมาในรูปแบบของเงิน รูปแบบของของมีค่าหรืออะไรก็แล้วแต่และธนูจำเป็นต้องพูดจาดีๆกับคู่ด้วยเพราะดาวพุธไปลอยกลางฟ้าเป็นเกษตรเป็นมหาอุดเพิ่งย้ายเมื่อ23นี่เอง เนี่ยคือสิ่งสำคัญนะแล้วก็ลัคนาราศีสุดท้ายที่คู่จะนำโชคดีมาให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเงินของหรือลู่ทางหรือโอกาสต่างๆนั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ นะดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปครองอยู่ในเรือนลาภะอยู่กับดาวพุธเกษตรแม้ดาวคู่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นนิจ คือองศาอ่อนแรงก็ตามแต่ก็ไปอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำก็ถือว่าคู่จะนำโชคมาให้ดาวคู่ไปอยู่เรือนลาภะ นะพิจิกเนี่ยนะคู่จะนำโชคดีมาให้ สี่ลัคนาราศีย้ำนะ1สิงห์2กุม3ธนู4พิจิก คู่นำโชคดีมาให้